Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อเลยครับกับรายการมวยไทยไฟเตอร์ตอนนี้เดินทางมาถึงมวยในคู่ที่ สี่ ของค่ำคืนนี้ครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Chonburi province, fifteen years of age, training at Payak Arun Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for สอนศิลป์เล็กพยัคฆ์อรุณ Ladies and gentlemen, introducing a young Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Chonburi province, สอนศิลป์เล็กพยัคฆ์อรุณ And his opponent in the red corner, another Thai warrior, he representing Phitsanulok province, nineteen years of age. Ladies and gentlemen, let's hear it for คมพยัคฆ์ศิษย์ครูเต้ Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Phitsanulok province, nineteen years of age. Ladies and gentlemen, คมพยัคฆ์ศิษย์ครูเต้
เอาละครับท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการกันแล้วครับคมพยัคฆ์ศิษย์ครูเต้ครับเจอกับธนาสอนสิทธิ์เล็กพยัคฆ์อรุณในรุ่นพิกัด สี่สิบแปด กิโลกรัมไปรู้จักกับทั้งคู่กันก่อนครับ
นักชกมุมแดงครับคมพยัคฆ์ศิษย์ครูเต้นักชกจากตำบลบ้านคลองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับนักชกวัยสิบเก้าปีมีชื่อจริงว่านายอดิศรสืบชาติฟิตซ้อมอยู่ในค่ายมวยศิษย์ครูเต้ครับที่จังหวัดพิษณุโลกมีคุณคุณากรใจอ่อนเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่ายครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับสอนศิลป์เล็กพยัคฆ์อรุณมีชื่อจริงว่านายธีรวัฒน์สิงหะจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับอายุสิบห้าปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์ยอดธงครับที่เมืองพัทยามีก้องเดชพยัคฆ์อรุณเป็นผู้จัดการครับแล้วก็คุณอังคารศรีวราลักษณ์เป็นหัวหน้าค่าย
ถือว่าเป็นนักชกจากแคมป์ดังแหละครับทางด้านเจ้าสอนศิลป์เล็กพยัคฆ์อรุณ ใช้สีเสื้อเดียวกับ อดีตสุดยอดมวยไทยอย่างสามารถพยัคฆ์อรุณแหละครับ นี่ก็ถือว่าเป็น รุ่น รุ่นหลานๆแหละครับ
ก็เป็น generation ที่สองที่สามครับ สืบทอดค่ายมวยมาเรียกว่ามีมาต่อเนื่องครับค่ายพยัคฆ์อรุณ
ส่วนใหญ่นักชกที่ใช้ภายใต้สีเสื้อพยัคฆ์อรุณเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับ
ครับผม ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบครับสู้ด้วยเหลี่ยมสู้ด้วยฝีมือครับ
ก็ดูอย่างนักชกที่สร้างชื่อเสียงให้กับวงการมวยไทยแล้วก็สีเสื้อพยัคฆ์อรุณนะครับอย่างสามารถพยัคฆ์อรุณครับเป็นระดับแชมป์มวยไทยรวมไปถึงเป็นระดับแชมป์โลกนะครับมวยสากลอาชีพอีกด้วย แล้วก็มีก้องธรณีพยัคฆ์อรุณครับพี่ชายของทางด้าน สามารถพยัคฆ์อรุณครับก็ถือว่าเป็นภายใต้สีเสื้อเบอร์ต้นๆของประเทศไทยในยุคอดีตแหละครับ เอาละครับมาดู generation หลังบ้างครับ ซึ่งเป็น generation ล่าสุดครับ เอาละครับ คมพยัคฆ์พยายามจะเดินเบียดเลยครับ
คมพยัคฆ์นี่ก็ถือว่าเป็นนักชกไร้พ่ายครับมาต่อยที่แม็กมวยไทยนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น นักชกวัยกำลังห้าวจากพิษณุโลกครับ
เรียกว่าเป็นดาวรุ่งวัยกระเตาะทั้งคู่ครับ ฮุกซ้ายนี่ครับเหวี่ยงฮุกซ้ายมาก่อนครับแล้วก็เติมด้วยกำปั้นขวาตรง
คมพยัคฆ์นี่ทำการบ้านมาสู้นะครับวันนี้หรือว่าสอนศิลป์เล็กนี่ประเภทครบยากครับเล่ห์เหลี่ยมหลักเหลี่ยมนี่เกิน เจ้าเล่ห์ครับ แต่ไปยืนคุยที่วันนี้อันตรายแน่นอน ต้องลงทุนเดินเข้าหาครับมีหมัดเข้ามาเสริม
นะครับซ้ายหน้าขวาไม่โดนครับทางด้านสอนศิลป์เล็กเอาเลยครับเดินเบียดบ้างเลยครับเกี่ยวได้ไหมแม่มันหลุดไปครับวางด้วยแข้งขวานี่ครับจังหวะเดินก็ทำได้ครับสอนศิลป์เล็ก นะครับคมพยัคฆ์โอ้โหโดนหมัดโดนแข้งครับเกี่ยวได้พยายามจะเสียบแล้วล็อกในเอาไว้ครับ
วันนี้สอนศิลป์เล็กก็มีหมัดมาเสริมเหมือนกันครับไม่ได้มีเฉพาะจังหวะฝีมืออย่างเดียว มีหมัดมีศอกเข้ามาเรียกว่าเพิ่มครับเพิ่มความหวาดกลัวขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
เอาละครับ ขยับเข้ามาจับล็อกไว้ครับ พยายามจะพุ่งมาจับในครับทางด้านคมพยัคฆ์ล็อกเอาไว้มัดเอาไว้แต่ตีไม่ทันครับ เอาละครับ
จับได้ดีครับ ปล้ำดีแต่ยังตีไม่ได้ครับทางด้านคมพยัคฆ์ สอนศิลป์เล็กยืนรออยู่ที่กลางเวทีครับโดนเกียกอีกทีหนึ่งพับนอกโดนเข้าไปพยายามสาดทั้งซ้ายขึ้นมายังไม่เข้าเป้าครับ
นี่ครับจังหวะสวนครับของทางด้านคมพยัคฆ์ มาสอนศิลป์เล็กเนี่ยมีจังหวะฉายนะครับ นะครับ ขยับมาเบียดจิ้มเลยครับทางด้านคมพยัคฆ์ วางด้วยแข้งขวาอีกทีเกี่ยวได้เสียบคืนครับทางด้านคมพยัคฆ์
ครับ ศรศิลป์เล็กตรงนี้เรียกว่า พยายามเน้นพยายามเค้นมากขึ้นครับ วันนี้ไม่ใช่ศึกที่ว่าจะผ่านได้ง่ายๆครับคมพยัคฆ์นี่ เล่ห์เหลี่ยมพอตัวเหมือนกัน
เอาละครับนี่ครับจังหวะฉายมาอีกแล้วครับทางด้านศรศิลป์เล็กทุบซ้ายทุบขวาวางด้วยแข้งเอาครับปักหลักบวกเลยครับทางด้านคมพยัคฆ์วางด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้เสียบซ้ายอีกทีครับคมพยัคฆ์โอ้โหดูแกทิ้งหมัดมาแต่ละดอกครับ กะเช็คบิลเลยครับ
เป็นหมัดที่คอยหวังผลครับคมพยัคฆ์เรียกว่าต่อยให้หลับต่อยให้หล่นครับ
เอาละครับแข้งขวาทุบซ้ายของทางด้านคมพยัคฆ์ครับ วางในแข้งเติมเข้าไปอีกทีครับศรศิลป์เล็ก โอ้ท่านผู้ชมครับลุกรับกันเก่งจริงๆครับเอาครับวงในตีศรศิลป์เล็กพยายามจะขวางหน้าเอาไว้ครับ
นะครับเป็นมวยที่อาวุธทันกันตลอดครับ แลกกันแบบนี้เปิดหน้าท้าดวลแบบนี้นี่แฟนมวยได้ดูของดีครับเป็นกำไรล้วนๆของแฟนมวยพี่น้องแฟนมวยครับ
เอาครับขวามาไม่โดนครับ มันหนึ่งสองวางด้วยแข้งซ้ายโดนบวกเลยครับ เอาละครับหมดยกที่หนึ่งครับ
Muay Thai Fighter.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่คือศรศิลป์เล็กพยัคฆ์อรุณครับ นักชกจากศรีราชาชลบุรีส่วนนี้คือธนาคมพยัคฆ์ศิษย์ครูเต้ครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับผัดกันรุกผัดกันรับได้ดีครับเกมการชกของคู่นี้ดูครับจิ้มเลยครับทางด้านเจ้าคมพยัคฆ์ ดูจังหวะครับจังหวะฉายครับศรศิลป์เล็กเกี่ยวได้พยายามจะหาจังหวะคืนแล้ววางแข้งดูครับเกี่ยวมาตัดทิ้งไม่ลงครับ โอ้โหวางแข้งอัดเข้ามา แล้วนี่ครับพยายามจะยิงหมัดสวนเลยครับเอาละครับยกที่สองครับ
ผ่าน
ดาวรุ่งพุ่งแรงทั้งคู่ครับในรุ่นพิกัดสี่สิบแปดกิโลกรัม
ผ่านไปหนึ่งยกนี้ต้องบอกว่าทั้งคู่นี่ออกอาวุธได้น่ารักน่าชังเหลือเกินครับ ขยันออกอาวุธแบบนี้นี่มีอนาคตทั้งคู่ครับ
ครับมาอีกแล้วครับเน้นที่หมัดก่อนครับคมพยัคฆ์ปักด้วยศอกขวาจับในตี ตีได้อีกไหมแม่ตีอีกทีด้วยขวาครับ เอาละครับศรศิลป์เล็กครับรอจังหวะเยอะเกินไปหรือเปล่าครับ
คมพยัคฆ์อาศัยที่จังหวะตอนเล็กยังตั้งลำไม่ทันครับพยายามบวกพยายามเติมอาวุธไปเรื่อย
นี่ครับแข้งแรกหมัดเอาละครับเตะขวาต่อยขวาศรศิลป์เล็กยัดเข้ามาอีกทีมาอีกชุดครับเตะขวาต่อยขวา เอาละครับพยายามจะค้ำเอาไว้บวก จิ้มอีกทีจิ้มด้วยหมัดขวาครับ
เอาละครับตอนนี้ศรศิลป์เล็กตัดสินใจเดินเข้าหาครับเน้นอาวุธมากขึ้นพยายามสปีดหมัดมาจับในได้เสียบขวา
เอาละครับ เสียบซ้าย ธนาศรศิลป์เล็กพยายามจะเถียงนะครับเอาหมัดมาอีกแล้วครับธนาศรศิลป์เล็ก ไล่เข้ามาวางแข้งโอ้โหความเร็วครับธนาคมยักษ์เล่นงานฐานล่างมากครับ
นี่นะครับออกอาวุธตลอดครับไม่มีเว้นช่องไฟไม่มีเว้นวรรคครับหัวอีกทีหนึ่งขวาเจอขวาประสานแข้งกันเอาละครับมาอีกทีหนึ่งศรศิลป์เล็กบวกเข้าไปหัวแข้งขวาบวกมันมาคมพยัคฆ์ก็ไม่ยอมครับ
ประเภททรงมวยอาวุธมวยอาจจะไม่สวยครับแต่ออกตลอดครับทางด้านคมยักษ์ปักด้วยศอกขวาโอ้ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับไร้ตำราครับไม่รู้อยู่ๆก็มาครับ มาครับเสียบด้วยซ้าย ศรศิลป์เล็กค่อยๆเดินมาบวกด้วยศอกขวา ปักด้วยศอกซ้ายอีกทีครับ โอ้โหดูครับกัดฟันแลกกันเลยครับเอาเลยครับจิ้มกับปั้นเข้ามาวางด้วยแข้งขวาอีกทีครับศรศิลป์เล็ก โอ้โหท่านผู้ชมครับบรรยายสรรพคุณไม่ทันครับ
โอ้ นี่แหละครับกรรมการทำงานง่ายครับวันนี้ไม่ต้องคอยเตือนครับนักมวยรู้หน้าที่เป็นอย่างดี
เอาละครับแยกออกมา ต้องเดินบ้างเลยครับทางด้านคมพยัคฆ์ตบด้วยฮุกซ้าย ศรศิลป์เล็กค่อยๆเดินหน้าเข้าหาใหม่ครับเอาอีกแล้วครับโดนสวนอีกแล้วครับ
ครับคมพยัคฆ์มาเป็นชุดครับไม่ได้ต่อยหมัดเดียวล่างทีขวาทีครับต่อยล่างสลับบนเอาครับเน้นหมัดมาทีหนึ่งคมพยัคฆ์
ลูกขยันอยู่ที่ทางด้านคมพยัคฆ์ครับถีบด้วยขวา ศรศิลป์เล็กมีอาการช้าลงครับโอ้แล้วตบด้วยบาทาลูกพักเอาเลยครับแข้งขวาของทางด้านศรศิลป์เล็กยัดเข้ามาอีกดอกโอ้ท่านผู้ชมคมพยัคฆ์นี่แกไปกินอะไรมาครับ
ขยันเหลือเกินครับวันนี้ซ้ายทีขวาทีครับลูกขยันเป็นของทางด้านคมพยัคฆ์ส่วนศรศิลป์เล็กนี่อาศัยแข้งขวาคอยหวดเนื้อเนื้อเน้นเน้นครับมีดีคนละอย่าง
อ้าวนี่ครับมอนยันหลักกระเด็นล้มเลยครับทางด้านศรศิลป์เล็ก
ทำท่าจะลุกช้าเลยครับ จังหวะโดนแรงถีบเข้าไปที่อีกทีหนึ่งทางด้านคมพยัคฆ์ศรศิลป์เล็กตั้งลำได้ หาช่องหาจังหวะเข้าเบียดเข้าทำใจเย็นไม่ได้แล้วครับตอนนี้ศรศิลป์เล็ก
เอาละครับ มาเริ่มคิดช้าเลยครับทางด้านศรศิลป์เล็กโดนเล่นงานฐานล่าง เอาละครับพยายามจะจิ้มมายังเป็นฝ่ายเดินไล่นะครับแต่ว่าอาวุธมวยครับความขยันเป็นรองครับหมดยกที่สอง
Muay Thai Fighter.
ท่านผู้ชมครับโอ้โหขออนุญาตใช้คำว่าโคตรเดือดแล้วครับศรศิลป์เล็กพยัคฆ์อรุณครับจอมฝีมือจากศรีราชาชลบุรีครับ แม่วันนี้เจอความบู๊ครับ แม่ว่ากันด้วยเรื่องความบู๊ที่ต้องยกให้ทางด้านคมพยัคฆ์เลยครับ แม่แกมายังไงก็คืนไปแบบว่าชนิดที่ทางด้านศรศิลป์เล็กเนี่ยตั้งรับไม่ทันครับคิดจะฟันศอกก็ฟันคิดจะกระโดดปักศอกก็ทำครับทางด้านคมพยัคฆ์ โอ้โห ไร้ตำราแต่ขยันครับดุเดือดครับ
นี่แหละครับ จอมฝีมืออย่างศรศิลป์เล็กวันนี้เจอจอมยุทธไร้ตำราอย่างทางด้านคมพยัคฆ์นี่แม่ทำท่าจะปวดหัวเหมือนกันครับ
เอาละครับยกสุดท้ายครับ
เดินเกมต่อครับคมพยัคฆ์หวดมาพยายามทักทายด้วยแข้งขวาครับศรศิลป์เล็กก็พยายามครับบวกแข้งขวาคืน
นี่ครับโดน
จับในได้ทีหนึ่ง
โดนสวนอีกแล้วครับ วางแข้งขวา วางแข้งซ้าย โอ้ดูครับมาอีกครับหมัดครับโดนหมัดกำปั้นเข้าไปครับยัดเข้ามาจับในได้ ตั้งเอาไว้ครับทางด้านคมพยัคฆ์
นี่ครับเสียบแล้วคาแล้วตั้งเอาไว้ในตัวครับคมพยัคฆ์เดินบีบเกมต่อศรศิลป์เล็กต้องพยายามชิงจังหวะเดินครับ
แม่ไม่ใช่มวยที่แต่งตัวนานเลยครับดูครับคิดจะออกก็ออกครับหมัดหนึ่งสองพยายามจะวางแข้งประสานกันครับ วางในแข้งซ้าย
นี่นะครับยกไปเรื่อยหวดไปเรื่อยครับคมพยัคฆ์ ศรศิลป์เล็กต้องเดินเข้าหาครับแต่เดินเข้าไปให้โดนเขี่ยมาทีหนึ่งหาแล้วโดนเบรกเกม
มาเหมือนบริเวณโอ้ยหมัดขวาครับ ล่วงเลยครับ มาเจอกำปั้นขวาอัดเต็มหน้าเข้าไปครับ เอาละครับกรรมการนับหกครับ เจ็ดแต่ว่ายังสู้ได้ครับยังสู้ได้
เป็นจังหวะที่การตกพอดีครับคมพยัคฆ์นี่อาศัยความขยันมาเอาละครับความพยายามบังเกิดผลสำเร็จครับ
เอ้าวิ่งเข้าไปเกือบโดนสวนครับโอ้ดูแกเบิ้ลครับ มาเตะสามสี่ดอกครับทางด้านคมพยัคฆ์ คึกคักเป็นกรณีพิเศษครับ วางในแข้งขวานี่ครับพอโดนขาเนี่ยมีอาการครับทางด้านศรศิลป์เล็ก
นี่แหละครับสเต็ปขาเริ่มหายไปครับ footwork เริ่มไม่มีครับตอนนี้ความสิงเล็ก ความผิวความเรียกว่า หลากหลายหายไปครับ
เอาละครับต้องออกมาตั้งรับเลยครับพุ่งเข้าหาใหม่โอ้โหจะชาร์จครับ มากาจะพุ่งชาร์จครับแต่ว่าศรศิลป์เล็กเสียหลักล้มลง
ครับล้มทั้งยืนครับโดนแข้งขวาเข้าไปลูกนี้ศรศิลป์เล็ก คมพยัคฆ์มาใจมากมั่นใจมากขึ้นครับกล้าลุยกล้าบวกมากกว่าเดิม
เอาละครับหมัดหนึ่งสองทิ่มเข้ามาอีกทีครับวางได้แข้งขวา เอาละครับศรศิลป์เล็กพยายามจะเปิดเกมบ้างแต่ว่าดูครับมาเดินจริงครับแต่ว่าไม่ออกครับเอาละครับนาทีสุดท้ายครับ
พยายามจะเดินครับแต่พอโดนหมัดนี่ต้อง กลับมาคิดทบทวนใหม่ครับต้องปั่นเกมต้องหาจังหวะเข้าทำมากกว่าเดิม
นะครับคมพยัคฆ์ แม่แกโยกแล้วครับถีบด้วยขวา มั่นใจมากขึ้นครับทางด้านคมพยัคฆ์ เอาละครับ มาอีกแล้วครับ
ที่
โอ้โหถีบยัดเลยครับ
คอยทำลายเกมเอาไว้ครับหัวแข้งขวามาอ้าวโอ้ย
เอ้า
ขาซ้ายนี่มีปัญหาครับเอาแล้วโดนเข้าไปนี่ขยโยกขยเยกแล้วศรศิลป์เล็ก
มามีปัญหาครับ เอาละครับนี่ครับพุ่งเข้าใส่ใหม่ครับเสียบด้วยซ้าย วางด้วยแข้งขวาครับ โอ้โหศรศิลป์เล็กครับ มาระบมไปหมดครับ จิ้มเลยครับ เอาละครับพยายามจะต้อนต่อครับทางด้านคมพยัคฆ์หวดเข้าไป เอาละครับกำปั้นขวา แม่ยัดเข้าเต็มหน้าอีกแล้วครับ โอ้โหโดนเข้าไปชุดใหญ่อะไรครับท่านผู้ชมครับ ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับ คู่ที่สี่ของรายการครับในรุ่นพิกัด สี่สิบแปด กิโลกรัมระหว่างทางด้านศรศิลป์เล็กพยัคฆ์อรุณกับทางด้านคมพยัคฆ์ศิษย์ครูเต้ครับ โอ้โหหมัดขวานี่ครับจิ้มเข้าไปแล้วปั้งเข้าไปดอกนี้ครับ โอ้โหล่วงเลยครับ นี่ครับอัดเข้าไปกระโดงคางครับ แต่ว่ายังเด้งตัวขึ้นมาครับแต่ดูครับจังหวะเบิ้ลแข้งโอ้โหเตะ สามสี่ ดอกครับ กัดฟันบวกเลยครับเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปบนเวทีก่อนครับ
That was a good fight, ladies and gentlemen. Let's check out the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Live และ Max มวยไทย Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max มวยไทย เจ็ด วัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max มวยไทย และบนระบบ iOS และ Android Max มวยไทย Mobile App Download now on iOS and Android. Fighter for Blue and Red Corner Max มวยไทย Mobile App.
Both fighter reach ninety degrees, so they both receive the fighter prizes. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner คมพยัคฆ์ศิษย์ครูเต้.